อู้ดอกไม้ป่าคืองามแต่พี่น้องข้างโกดังเลยนี่สวยจัง อืมสวยสวยสวย สวยเนาะ ดอกไม้ป่า ดอกไม้บ้านป่าก็สวยแท้เนาะ ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะแต่สวยจังเลยอ่ะ อืม หอมไหมไหนเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูก่อน ไม่มีกลิ่น บรรยากาศฝนตกนะพี่น้องฝนตกลิ้นกะย่างเลาะเบิ่งดอกไม้เบิ่งต้นไม้นี่แหละตามภาษาข่อยนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะเออตัดไม้ตัดไหลมากข่อยก็อัน นั่งพักสักคราวเนาะนั่งพักชมดอกไม้สักคราว อืม เพื่อจะทำงานต่อละ อันลูกก็ฮ้องฮ้องได้พี่น้องอืม นี่ข่อยตัดอันนี้พี่น้องนี่ข่อยตัดต้นอันเขาเรียกอะไรฮะ ไอไอไอ ที่เป็นพิษอะนะไอบังหารนั่นไอไอ อะไรไอ ไอไอที่ไอที่หญ้าเป็นพิษนะเขาเรียกอะไร อันนี้นี่ นี่ตำแย่เออเออตำแย่โอ้ยสัวสิคิดออกเงินหลาย อืมตำแย่ แม่นบ่พี่น้องแม่นตำแย่บ่ กัดข่อยดีแท้ๆเออแขนลายเบิดพี่น้องเอ้ย เข้าป่านะลางเที่ยข่อยก็บ่ใส่นี่เห็นบ่ข่อยก็บ่ใส่ถุงมือ หยุมหยุมพวดพวดมันก็ สิได้ใส่ถุงมือนำหั่นเอาถุงมือมานำอยู่เดี๋ยว ถ่ายคลิปไปนำก็สิถ่ายอันนี้ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของมาเบิ่งฮอยเจ้าของตัดอัน หลายเติบอยู่ได้ยอดเขียงพี่น้องข่อยตัดมันโอ้อันนี้ก็เกิดขึ้นนะงามตัวนี้ ต้นไม้หลากสีเออต้นไม้สีสวยใบสวยนะ พูดจะย่างไปหาเลาะเห็ดได้บัด สิเบิ่งไปเบิ่งเห็ดปีกเหยี่ยวมันแซ่บหลายหั้นนะ สิย่างเข้าไปพุ่น โอ๊ย ลูกก็เป็นตาหน่ายคักพี่น้องเอ้ย มาซะมาฮ้องคักฮ้องแน่แท้บักแก๊กบักจอด ฮ้องคักฮ้องแน่เว้ยล่ะ เงือดหลาย <laughs> กระตา <laughs> กระตาไว้จะใส่เห็ดเออกระตาไว้จะใส่ผักอืม กระป๋องน้อยใส่ผัก อืม ย่างเลาะๆบ้านนี่ก็เบิดมื้อเบิดเว็นนั่นล่ะพี่น้องตัดไม้ตัดไหลไป อืมมันงามหลายตัวนี้ จักเป็นดอกไม้อิหยังเป็นหยังเขาก็ตัดถิ่มแซวสะแต่ว่างามคักมื้อนี้ บางครั้งเขาก็บ่ฮู้ชื่อเนาะโอ้อันนี้โบตันพี่น้อง เป็นหน่วยตะเปาะขึ้นเอ้ยเป็นดอกซ่อมดอกแล้วเดี๋ยวก็สิเป็นดอกเด้บัดนี้ สวยเด้นี่โอ้ เดี๋ยวเขาก็บานพี่น้องนี่เป็นตุ่มตะโปะเตะเปะแล้ว อืม ดอกไม้ที่ซื้อมาใหม่พุ่นน่ะเออกำลังต้นใหญ่ สมกับเราซื้ออยู่ได้เก้าสิบดอลลาร์ได้พี่น้องต้นนั้น นี่ต้นจ้อยๆน่ะมองข้างๆกันหันนั่น แต่ว่าเขาจะเป็นต้นใหญ่ที่สวยงามมากจะเป็นสีม่วงพี่น้องเออสีชมพูม่วงเดี๋ยวสิไปซื้อมาอีกสิไปซื้อสีแดงมาเนี่ย เออมันงามพี่น้องข่อยมักหลาย มักต้นไม้เอมักดอกไม้ชนิดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหาไป ตั้งเก้าสิบดอลลาร์พี่น้องมันงามคักเนาะเออข่อยอยากได้หลายพ่อใหญ่ซื้อให้ข่อยแหน่ว่าซั่นเออเจ้าอยากได้เจ้าก็เอาตัวว่าซั่นเนาะเออพ่อใหญ่ก็ซื้อให้มื้อนั้นซื้อมาสี่ต้น บัดนี้ก็สิอยากได้อีกบัดนี้ข่อย สิอยากได้สิอยากได้สีใหม่อีกบัดนี้ข่อย อืม ข่อยอยากได้เลยเอ้าลืมถือเคียงไม้เคียงมือมานำ อันแนวตัดนะจวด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  เลื่อยไฟฟ้า ปกติบ่ได้ห่างกันเด้กับเลื่อยไฟฟ้าพี่น้องบัดนี้ ถ้าถ่ายคลิปนะก็เลยบ่ได้ถือมานำเอ้า โอ๊ยเฮ็ดอีหยังบัดนี้มาหลายแท้ เฮ็ดอีหยังเฮ็ดแท้เฮ็ดท่าติ บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดหยังเหือเฮ็ดแท้เฮ็ดท่าติเหือ โอ้มาหลายติพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ เฮ็ดแท้เฮ็ดท่าติเหือ จักเฮ็ดอีหยังล่ะก็บ่บ่ได้กินดอกว่า นี่ เออข่อยก็นึกว่าเฮ็ดแท้เฮ็ดท่าแล้วแนวนี้หรือว่าเฮ็ดปวกติหือ อืมๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้สิ้นกับ เขาสามสี่ปีก็นั่งสิทากินจอบเบิ่งซะก่อนพี่น้องเออ ยังบ่ทันได้กล้ากินดอกโอ้พี่พี่พี่ พี่น่ะหลายหลายเอ้า เขามาเป็นอีหยังหนอเป็นเฮ็ดอีหยังหนอหนอ ข่อยก็ว่านี่เฮ็ดแท้เฮ็ดท่าแล้วนี่ถ้าบ้านเฮาแต่อยู่นี่บ่ฮู้เด้อพี่น้องข่อยเดาไปซื่อๆอืมเขาท่าเขาท่า เขาท่าปานเรือ หลายซ้ำแม่พุ่นน่ะเต็มพื้นอยู่โอ้ อ่าเดี๋ยวต้องใส่อันนั้นเคียงนั้นมาตัดหญ้าไปนำ พุ่นน่ะดอกไม้ป่าก็เต็มที่เต็มแดนพี่น้อง อืมโอ้พุ่นน่ะ น้ำไงสวยจังเลยดอกไม้ป่าข้างโกดัง อืม คนน่ะลมมาเย็นสวยๆเถอะเนาะ ได้โอกาสย่างไปหาเห็ดกันโอ้ยแต่มันหลายคักเห็ดนี่ อืมเห็ดหยังนอ สันนี่อยากหูจังเลยหลายคักเห็ดก็เลยพอโอ้ เห็ดขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่มันเห็ดอีหยัง ก็เรียนรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ต่อไปดนไปก็สิเรียนรู้ไปนำหั่นล่ะแม่นบ่ อืมเห็ดอีหยัง อันนี้หัวแตกขนาดหัวแตกยังยังเลาะสวนอยู่เด้อพี่น้อง บ่ว่าถึงก็แตกดอกพี่น้องหัวหยะซื่อๆอัน หัวโน่หั่นนะไข่บักน้อยนึงว่ามันเกือบมันแตกเลือดเยี่ยมหั่นนะ โอ้โห บัดนี้พ่อใหญ่ก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องข้อยก็ฟ้าวปฐมพยาบาลเบื้องต้นของเจ้าของหั่นนะย่านหลายย่านพยาบาลพ่อสิดาอู้นี่เห็ด อ้อมันเห็ดอีหยังนอเฮ้ยพี่น้องเขาคือเกิดหลายแต่พวกนี้ อืม เกิดหลายอยู่เด้นี่ ธรรมดาเด้นี่ แต่ข้อยคือบ่ทันได้ฮู้เห็ดนะจังว่าสิย่างมาหาเบิ่งว่ามันเห็ดอีหยังแน่นอมัน มันฝนตกหั้นนะมันก็เห็ดหลากหลายชนิดเนาะพี่น้องเฮาก็ได้โอกาส ย่างเลาะหาเห็ดหั้นนะ ข้อยก็สิได้ย่างหาเห็ดแหน่ แม่นบ่มื้อนั้นข้อยมาพ้ออัน เห็ดปีกอัน ปีกเหี่ยว อยู่นี่ข้อยก็เลย <laughs> ข้อยก็เลยสะออนหั้นนะ ข้อยก็เลยสิ อัน ยามหั้นนะว่าจั่งใด มันแซ่บเนาะเออ แต่ว่ามัน บ่เกิดหลายๆคือเขาเจ้าไปเบิ่งช่องพี่น้อยเนาะโอ้ยเพิ่นก็ไปพ้ออัน ป่าเพิ่นคักแท้เนาะ <laughs> โอ้ดีๆของข่อยมันบ่พ้อแนวนั้นเนาะพี่น้องมันบ่ทันได้เกิดแบบซั้นบ่ คือจั่งใด ยังบ่ทันได้พ้อคือเพิ่นนะพี่น้องนะ อืมเราก็ต้องหาต่อไป อืม มาเกิดให้ข่อยกินได้เป็นหยังพุ่นน่ะโอ้ เบื้องหลังโกดังอันนั้น นี่ข้างมันข้างไว้ทางนี้ ซอยไปทางปีทางนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องนี่เลาะหั่น โอ้บางทีหกคักบ่พี่น้องอันงานที่ต้องเฮ็ดนี่มันคือหลายคักแท้นอ อืม พุ่นน่ะมอหอมมอมออยู่ เฮ้ยข่อยอันซ่อนเห็ดข่อยว่าเห็ดแทดเห็ดถ่านแล้ว มันมาหลายเถอะเฮ้อพี่น้อง อืมพอได้ถ่ายคลิปอยู่ได้พี่น้องมาหา เข้าป่าก็ได้ถ่ายคลิปทำงานไปนำเนาะพี่น้องเนาะเออ ข้อยก็ดีใจเด้อ ดอกไม้ดอกไหล สิได้ย่างหลบมานี่อีกบ่นี่ เด็กโกดังแดงๆพูนเห็นบ่โกแดงเขาเจ้าเลี้ยงงัว อืมมองแดนกันมองแดงๆมองขาวๆพุ่นล่ะพี่น้อง อันนี้ด้านหน้าแล้วเด้อพี่น้อง ป่าด้านหน้าข้างข้าง ข้างถนนนี่ถนนดำอยู่มอง มองฟากอัน ฟากขาวๆไปทางนั้นน่ะพี่น้องอืม นี่ซื้อตรงหน้าคอยละถนนดำพี่น้องทางมันสิอ้อมมาจังสินะพี่น้อง อ้อมเข้าไปทางสนามบินเนี่ย อืมจะถ่ายเห็ดด้วยกันเด้อ ต้องถามอุ้ยอันนี้ข่อยว่า ข่อยนึกว่าต้นอีหวดหาอีอีหวดขาบ่ มันใบมันคือจังต้นอีหวดขานี่เด้พี่น้อง ป่าแนวนี่ว่าบ้านเฮาเนาะบักหวดขาอีหวดขานะ ข่อยมักกินคือหยังในผลไม้โบราณเนาะเออ บักหวดขาบักต้องแหลงหยังนั่นนะเห็นบ่